สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็มีตัวละครที่ชื่อว่า Maria นะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนั้นเล่น Maria นะครับกับสายลดเลเวลคุณปู่เนาะหรือว่าสายจิ้มคุณปู่นั่นแหละครับซึ่งที่ผมมาเล่นเซต perk เซตนี้นะครับก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้นั้นนะครับคุณลุง Bone เนี่ยสายเก็บเลือดนะครับมาแรงมากๆเนาะคือเจอคุณลุง Bone ทีไรเนี่ยก็เขาก็จะเล่นสายเก็บเลือดตลอดนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องมีตัวละครที่สามารถแก้ทางคุณลุง Bone หน่อยเพราะว่าคุณลุง Bone เนี่ยเติมเลือดเร็วมากๆนะครับคือเติมเลือดเร็วขนาดที่เลเวลห้าเนี่ยภายใน ห้า นาทีได้เลยนะครับซึ่งเซต perk ที่ผมจะพาทุกคนไปเล่นในวันนี้นะครับกับ Maria นั้นจะมี perk อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ perk แรกนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Dietitian นะครับและ perk ที่สองนะครับก็จะมีชื่อ perk ว่า Back for Blood นะครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นก็จะมีชื่อ perk ว่า Boom Squad นะครับโดย perk แรกนะครับหรือ perk Dietitian เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อเราใช้ skill Sweet Talk กับคุณปู่สำเร็จนะครับแล้ว killer เนี่ยเขามาเติมเลือดเนาะจะทำให้คุณปู่เนี่ยได้รับเลือดน้อยลงกว่าเดิมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็ perk นี้นะครับจะสามารถใช้ได้ สาม ครั้งเนาะในการ Sweet Talk หนึ่งครั้งนะครับส่วน perk ที่สองนะครับหรือ perk Back for Blood เนี่ยความสามารถของมันนะครับเมื่อเราจิ้มคุณปู่นะครับเราเนี่ยจะได้รับเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าข้อเสียของมันนะครับคุณปู่เนี่ยจะลดเลเวลไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับก็คือไม่ถึงหนึ่งเลเวลนั่นแหละครับและ perk ที่สามนะครับ perk สุดท้ายนั้นหรือ perk Boom Squad เนี่ยความสามารถของมันนะครับเราเนี่ยจะสามารถทำลาย trap ของ Nancy HANDS หรือว่า Hitchhiker เนี่ยได้โดยที่เราไม่ต้องมีกระดูกเลยเนาะแล้วก็เราเนี่ยจะสามารถทำลาย trap ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ข้อเสียของ perk นี้นะครับจะสามารถใช้ได้เพียงแค่ สี่ ครั้งต่อเกมเท่านั้นเนาะส่วน skill ของ Maria นะครับผมก็จะมาตามนี้เลยนะครับโดยเลเวลแรกเนี่ยผมก็จะมาฝั่งขวานะครับความสามารถของมันนะครับก็จะเป็นการลด cooldown skill Sweet Talk ของเรานะครับลดลงไปเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะส่วน skill level ที่สองนะครับผมก็จะมาตรงกลางนะครับความสามารถของมันนะครับเราเนี่ยจะใช้ skill Sweet Talk นะครับกับคุณปู่นะครับสำเร็จภายใน สอง วินาทีเท่านั้นเนาะและ skill level ที่สามนะครับผมก็จะมาตรงกลางเช่นกันนะครับความสามารถของมันนะครับเมื่อเราใช้ skill Sweet Talk กับคุณปู่สำเร็จแล้วนะครับแล้ว killer เนี่ยมาเติมเลือดนะครับ killer นะครับจะแสดงออร่านะครับให้กับเราเห็นเนาะก็คือจะเป็นออร่าสีเหลืองนะครับเมื่อเขามาเติมเลือดนะครับส่วน skill ของ Maria นะครับผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับหากใครที่อยากเล่น perk ตามผมนะครับก็สามารถอัพตามผมไปเลยเนาะและสุดท้ายครับคุณสมบัติด้านล่างนั้นผมก็สามารถตามนี้เลยนะครับโดยค่า stamina เนี่ยหรือว่าแต้มสีเขียวนะครับผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบห้านะครับมันก็จะรวมได้ที่ สี่สิบ หน่วยเนาะและสุดท้ายครับค่าความชำนาญนะครับหรือว่าแต้มสีม่วงเนี่ยผมก็จะไปอยู่ที่บวกสิบสองนะครับมันก็จะรวมได้ที่ สามสิบสอง หน่วยเนาะซึ่งก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับหากใครที่อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมเนี่ยหรืออยากสนับสนุนผมนะครับอีกหนึ่งช่องทางเนาะก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับกับ Maria สายแก้ทางคุณลุง Bone สายเติมเลือดเนี่ยเราจะแก้ทางได้มากน้อยขนาดไหนครับเกมแรกครับกับ Maria ในด่าน Structure House ครับวันนี้ผมพา Maria นั้นมาเล่นสายแทงคุณปู่นะซึ่งตอนนี้คือ Bone นะครับคุณลุง Bone นี่คือ killer ตัวใหม่เนาะตอนนี้คือยอดฮิตมากในการเอามาเก็บเลือดกันใช่ไหมวันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นมาเล่นสายแก้ทางคุณลุง Bone นะครับจริงก็อาจจะไม่ได้แก้ทางแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่อันนี้เป็น Maria นะครับด้วยความที่ Maria เนี่ย skill ของเขานะครับเป็น skill กับคุณปู่เนาะเพราะงั้นน่าจะเข้าหาคุณปู่ได้ง่ายกว่าเพราะงั้นเราเล่น Maria ดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดประตูครับจริงๆจะเปิดช้านิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้อัพค่าความชำนาญมาเลยครับจริงๆอัพครับแต่ว่าน้อยมาก คืออัพมาแค่สามสิบสองเนาะก็อาจจะเปิดช้านิดนึงแต่ไม่เป็นไร เราเปิดเสร็จแล้วไงเดี๋ยวถ้าเขาเติมเลือดนะครับผมจะไปจิ้มคุณปู่เลยเนาะโดยที่แบบว่าเราจะไป sweet talk ไว้ก่อนแล้วค่อยไปจิ้มทีหลังครับ เดี๋ยวก่อนมี Leatherface ด้วยเหรอ ใจเย็นนะครับเหมือน Leatherface จะมาหาผมสำหรับเกมนี้นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมี Leatherface คุณลุงคุกแล้วก็ Hitchhiker ครับ เกมนี้ไม่มี Bone นะอะไรวะเนี่ยแอบเสียดายครับแต่ถ้าเขาเติมเลือดก็เช่นเคยครับผมจะไปจิ้มเลยผมไม่แคร์ เรามาเล่นสายแบบว่าจิ้มคุณปู่อยู่แล้ว จริงๆอันนี้อาจจะไม่ใช่แบบจิ้ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะด้วยความที่มันไม่มี perk ที่เป็น perk จิ้มนะครับ Maria ไม่สามารถที่จะมี perk นั้นได้เพราะว่าถ้ามีอาจจะโกงเกินไปเนาะ เดี๋ยวก่อนคุณลุงคุกอะไรครับเนี่ย คุณปู่นั่งไหนก่อนผมอยากรู้ ตอนเนี้ย ผมว่าอาจจะนั่งในบ้านครับ ใช่ไหม อุ้ยไม่นั่งในบ้านวะข้างบนหรอ แย่แล้วแบบนี้ ถ้าอยู่ข้างบนนี่ยากเลยครับ เดี๋ยวก่อน Leatherface มาหาผมปะ มันมาจริง เฮ้ย เอ้าไม่เห็นเหรอ เหลืออะไรวะเนี่ย อะไรกัน มองไม่เห็นได้อย่างไรผมขออนุญาตเปิดกล่องฟิลก่อนแล้วกันครับ อ๋อคุณปู่นั่งฝั่งข้างหน้านะ ทางเข้า gen ครับ Leatherface ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ เดี๋ยวก่อน Hitchhiker มาตอนไหนวะเนี่ย ไม่ได้ดูเลยโอ้โห เดี๋ยวก่อนระ bug อะไรเนี่ย ผมอาจจะต้องโดดนะครับ เพราะถ้าไม่โดดผมว่าผมตายแน่เลย โอ้โหแล้ว ping แบบ ping มาก ผมบอกเลยว่าผม ping มาก ผมโดนตีแบบว่าระยะไกลเกิน คือตอนนี้ ping สุดๆไปเลยครับ เซิร์ฟเวอร์น่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของอเมริกาแน่นอนอันนี้น่าจะ ping สองร้อย up ได้เลยนะเพราะว่า ping มากจริงๆเดี๋ยวเราขึ้นไป sweet talk กับคุณปู่หน่อยละกัน เขาเติมเลือดเขาจะได้แบบเติมเลือดได้น้อยลงเนาะ เดี๋ยวก่อนนะแล้ว killer เดินอะไรกันอยู่ตรงนี้สองคนเลยวะเนี่ย หน้าสามด้วยครับมี Leatherface ตรงนี้ด้วยขออนุญาต sweet talk หน่อยแล้วกันนะครับ sweet talk ไปก่อนเลยหนึ่งที แล้วก็ใส่ฟิลดีกว่า Leatherface คุกแล้วก็ Hitchhiker อยู่แถวนี้หมดเลยครับ เขาไม่ได้วาง trap ไว้นะ ถึงเวลาต้องบวกเลขแล้วครับโอเคเรียบร้อยฟิลเปิดแล้ว ฟิลเปิดแล้วครับพี่น้อง ฟิลเปิดแล้วครับ ตรงนี้ไม่มีไม่มีกล่อง pick lock เหรอเนี่ยแย่แล้ว ผมจะเอา pick lock ไหนไปเปิดประตูข้างในวะเนี่ยอ๋อมีเพื่อนเปิดไปแล้วครับ เดี๋ยวก่อนเกมนี้เขาไม่ได้เติมเลือดเลยเหรอ เสียดายมากทำไมไม่เติมเลือดครับ ผมเล่นสายแบบว่าจิ้มจิ้มคุณปู่นี่ก็ไม่มีใครเติมเลือดเลยเหรอ โอเคมีคนเติมละ อย่างนี้อาจจะต้องไปจิ้มครับ ผมไปจิ้มดีกว่า ไม่รอช้า ในเมื่อเขาเติมแล้วเราก็จิ้มไงครับ จะรออะไรล่ะ แล้วคุกอยู่นี่ด้วย คุกอยู่ตรงนี้แหละครับผมขออนุญาตจิ้มก่อนนะ จิ้มไปก่อนเลยหนึ่งที เอาแล้วฟิลปิดแล้ว วิ Hitchhiker อยู่นี่ครับ โอ้โห แล้วไอ้คุกอยู่ข้างหน้าด้วย แย่ละ ขอมุดไปก่อนนะ อย่ามาตามผมเลย อย่ามาตามผมเลยครับ เดี๋ยวเราไปออกแบตเตอรี่ดีกว่า ตอนนี้ข้างนอกน่ากลัวมากเลยครับ killer สอง killer สองตัวเลย แล้ว stamina ผมหมดแล้วเนี่ย stamina ขึ้นช้าเกิน up มาสี่สิบนะครับ รอตันหน่อยละกัน เดี๋ยวมีคนมาแน่นอน จริงๆมันอยู่ข้างหลังผมวะเนี่ย ยังไง มีคนมาหรือเปล่า เอาไม่มีเหรอ อุ้ยมาละ Leatherface ไง ตันประตูไปหนึ่งทีครับ Leatherface ไปดีกว่าไม่อยู่ละ สรุปแล้วแบตเตอรี่ปิดไปแล้วครับ เอาเดี๋ยวก่อน อุ้ยเดี๋ยวก่อนมันมาตอนไหนวะเนี่ย ตันไปอีกทีหนึ่งไป โอ้โห ตันไม่โดน เกมที่สองครับกับ Maria ในด่าน gas station ครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมก็จะทำแบบเดิมเลยนะ ก็คือเราจะไปจิ้มคุณปู่ครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะจิ้มเราจะไป sweet talk ไว้ก่อนเนาะ เพื่อเราจะใช้ perk เอ่อ perk ขวดแตกของเราเนาะที่แบบว่าจะทำให้เขาเนี่ยเติมเลือดได้แบบว่าได้น้อยลงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันดีมากๆสำหรับการเล่นในตอนนี้ถ้าเจอคุณลุง Bone นะ ผมว่าตอนนี้คุณลุง Bone ส่วนใหญ่เขาก็ไปเล่นสายเก็บเลือดกันเนาะ ผมแบบว่าไม่ค่อยเห็นใครเอาไปเล่นสายอื่นเลยเพราะว่าตอนนี้ตัวละครเขา bug ใช่ไหมสายเก็บเลือดน่าเป็นสายที่ยอดฮิตที่สุดของคุณลุง Bone นะตอนนี้ครับ เพราะงั้น Maria เซตนี้ก็น่าเป็นเซตที่แก้แก้ทางคุณลุง Bone ได้อยู่นะครับ จริงๆมันจะมี perk อีก perk หนึ่งนะครับ ก็คือเป็น perk ที่เราจะแทงเนี่ยแล้วเราแล้วคุณปู่เนี่ยจะลดเลเวลไป หนึ่งจุดห้า เลเวลหรือเปล่านะ อันนี้ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่นะครับ อันนั้นก็คือสามารถแก้ทางได้เหมือนกันเนาะ แต่ตัวละครของ Maria เนี่ยไม่มี perk นั้นนะครับ เพราะว่าน่าจะโกงเกินไปเนาะ ทีมงานก็เลยตัดออกไปนะครับ โอเค ผมขึ้นมาละ คุณปู่นั่งไหนครับเนี่ย ฝั่งนี้หรือเปล่า อุ้ย ฝั่งนี้เหมือนจะไม่ได้นั่งนะเนี่ย ใช่ไหม เอานั่งตรงนี้สวยดีครับ เดี๋ยวเรารอ sweet talk ก่อนเลย ตอนนี้ skill เรายังไม่มานะ เพราะว่าเรารีบเล่นเกินไป เกมยังแบบไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย รีบเกิน sweet talk ไปครับหนึ่งที โอเค เรียบร้อย คุณลุง Bone ยังไงครับ ตามผมเหรอ อุ้ย แล้วเขาแบบเติมเลือดเลย เดี๋ยวเจอกัน ถ้าเติมเลือดก็เดี๋ยวเจอกันครับ แค่นั้นแหละ เจอเลย ผมมาเอากระดูกก่อนเลย เจอกันครับ ถ้าคุณปู่เลเวลหนึ่งผมผมจิ้มเลยนะ แต่ตอนนี้ก็จริงๆก็จิ้มได้เลยนะครับ ผมจิ้มเลยแล้วกัน อืม เติมไปก็หายหมดนะครับ บอกเลย แล้วก็มูดไปอีกรอบไง เดี๋ยวก่อน โอ้โห killer สองครับ ผมตายแน่เลย ตันไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวขอล็อกก่อนได้ไหมเนี่ย ขอล็อกประตูไปก่อนครับ เดี๋ยวก่อนมันมุดตามเลย มุดกลับไง มุดตามก็มุดกลับแค่นั้นแหละ ไปโดดดีกว่า ตรงนี้มีโดดครับ Hitchhiker ตามไม่ได้หรอก หวังว่าเพื่อนจะเปิดประตูให้กับผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมจุกให้อยู่ killer หนึ่งตัวอยู่กับผมครับ เมื่อกี้เหมือน Bone จะน่าจะเฝ้า generator แน่เลยแต่อย่างที่บอกครับ ถ้าเขาเติมเลือดเจอผมแน่ เหมือนเขาจะไม่ได้วางระเบิดด้วยปะผมไม่แน่ใจว่าเขาวางระเบิดไว้ไหนนะครับ หรือเขาอาจจะไม่ได้เล่นสายเติมเลือดก็เป็นไปได้นะ ตอนนี้ขอหายาก่อนแล้วกัน เจ็บมากเลย ไม่อยากสู้เลยครับ แต่จริงๆเราจิ้มคุณปู่แล้วเราก็ได้เลือดอยู่นะ แต่มันก็คงไม่พอนะครับ ได้ขึ้นมานิดนึง ตึงนึงครับ <laughs> คือช่วยได้เยอะเลย เดี๋ยวขออนุญาตใช้ยาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะเปิดประตูให้กับผม สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่ง killer เนี่ยก็จะมีคุณลุง Bone Hitchhiker แล้วก็ Johnny นะครับ เกมนี้มี Johnny เนี่ย ต้องระวังตัวให้ดี อาจจะตายได้ครับ คุณปู่ไม่ร้องเลยอ่ะ เขาไม่น่าจะเติมเลือดครับ เขาเห็นว่ามี Maria แน่เลยอ่ะ เฮ้ย ประตูนั้นเหมือนจะมีคนเปิดแล้วปะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากล่องฟิวอยู่ไหนเนาะ ขอดูก่อนตรงนี้มีไหม อาจจะอยู่ข้างในบ้านครับ จริงด้วย ผมต้องเข้าในบ้านแล้วครับ ไปเปิดกล่องฟิวหน่อย อย่างน้อยเราก็สามารถรอดฟิวได้นะ เมื่อกี้เหมือนเพื่อนจะเปิดวาล์วไปนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Johnny อยู่ไหนนะตอนนี้ เปิดตรงนี้ไปก่อนเลย อุ้ยฟิวไม่ได้อยู่นี่ด้วยหรอ แย่ละ เดี๋ยวก่อน Bone มันมานี่ มาผมทำไมครับ ตันประตูไปหนึ่งทีไง ตันประตูไปหนึ่งทีครับ โอ้มีเพื่อนเปิดแล้วนี่หว่า แย่แล้วครับ ผมตายแน่เลย มุดไปก่อน โอ้โห ต้องโดด ไม่โดดตายแน่ น่าจะนอนด้วยครับ Johnny ตีแรงมากเลยนะ เราอาจจะบางด้วยครับ จริงๆ มีคนตามลงมาปะ ถ้าตามลงมาคือผมตายจริงนะเนี่ย อันนี้ไม่เล่นนะครับ โอเค เหมือนจะไม่มีใครตามลงมา ถือว่าดี เราอาจจะต้องไปจิ้มคุณปู่หน่อยนะ เอา เอาเลือดสักนิดนึงครับ อย่างน้อยได้เลือดมานิดนึงก็ยังดี ตอนนี้คือเหมือนยาจะไม่มีเลยนะข้างล่าง เหมือนจะมีแค่ยาขวดเล็กป่ะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปจิ้มครับ ยังไงก็ต้องจิ้มละ เมื่อกี้เหมือนเพื่อนจะเปิดกล่องฟิวไว้แล้วนะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ระเบิดอยู่ตรงนี้เลย จิ้มไปหนึ่งทีไง ระเบิดก็ระเบิดไปดิ ผมไม่แคร์ แล้วขอยาด้วยตรงนี้ เหมือน Bone จะมา โอ้โห Johnny ก็มามุดไปก่อนเลย ทั้งคุณลุง Bone แล้วก็ Johnny ครับตรงนี้ อุ้ย เหมือนจะตามลงมาปะเนี่ย โหจริง มันตามลงมาจริง ตันประตูไปหนึ่งทีไง เฮ้ย เราไปเปิด pick lock ทำไม เกือบไปแล้ว เกือบตายเลยครับ ถ้าพังประตูนี้ผมมุดออกแค่นั้นแหละ มาสิครับ Johnny โอเค มันพังมาจริงด้วย ผมก็มุดมาตรงนี้ไง แค่นั้นแหละ ตันประตูไปอีกทีนะ มาหรือเปล่า ตันไปอีกทีนะ มุดไง ไม่ตันแล้ว <laughs> ถ้าไม่มุดตายแน่ตรงนั้นอ่ะ จุกไปเถอะ สามพันปีก็ตายนะ เฮ้ย เหมือนเขาจะไม่เล่นสายเติมเลือดจริงๆนะเนี่ยคุณลุง Bone อาจจะเลเวลหนึ่งครับผมว่า คุณลุง Bone อาจจะยังเลเวลหนึ่งอยู่ จริงๆใส่ฟิลได้เลยเนี่ย คือตอนนี้ killer อยู่ข้างล่างกับผมครับเมื่อกี้ เพื่อนน่าจะใส่ฟิวได้เลยนะ แต่เพื่อนไม่ใส่ครับ โอ้ตรงนี้ไม่มีฟิวด้วยหรอแย่แล้ว ต้องไปเอาข้างนอกอย่างเดียวเลยครับ แล้วผมเจ็บมากเลยเนี่ย เออข้างหน้าไม่มีใครใช่ไหม stamina ก็ขึ้นช้ามากเลยครับ มีคนเอาฟิวไปแล้วนะ เดี๋ยวก่อนใครเอาฟิวไปแล้วไม่ใส่ครับเนี่ย ไปให้ระเบิดมันทำงานหน่อย โอเค เจอไง นั่นแหละ ยังไงครับคุณลุง Bone เจ็บหรอ เจอผมจิ้มไง อุ้ยระเบิดสองอัน เดี๋ยวก่อนตัวนี้มันระเบิดสองอันเลย เหมือนเพื่อนจะออกไปแล้วนะครับ น่าจะไปฝั่งแบตแน่เลยอะ อันนี้คือผมแย่เลยครับ เพื่อนเอาฟิลไปแต่ไม่ได้ใส่นะ งั้นเดี๋ยวผมต้องไปหาฟิลมาใส่หน่อยละกัน คือถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยคือตายแน่นอนครับ เพราะว่ายาจะหมด แล้วตอนนี้เหมือนยาจะหมดแล้วจริงๆด้วยครับ ข้างล่างคือยาไม่มีแล้วนะ ข้างบนผมก็ใช้ไปสองขวดแล้วครับ เพราะงั้นน่าจะไม่มียาละ เราต้องรีบเล่นเลยครับ อาจจะต้องใส่ฟิวจริงๆแหละ ตรงนี้มีฟิวหรือเปล่า โอเค มีฟิวงั้นก็ขอไปก่อนเลยแล้วกันนะ แล้วเราก็วิ่งไปในบ้านครับ เพื่อไปใส่ฟิว ผมว่า Johnny น่าจะอยู่ น่าจะอยู่ที่แบตเตอรี่แน่นอนครับ กับ Hitchhiker เนาะ ขออนุญาตใส่ฟิวก่อนแล้วกันครับ เอ้ามีคนเอาฟิวมาใส่แล้วนี่ ถึงเวลาต้องบวกเลขแล้วครับ โอเคเรียบร้อย ไปดีกว่า เหลือเราคนเดียวแล้วไง last victim เลยครับ ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว เมื่อกี้คือเพื่อนเอาฟิวมาใส่แล้วก็ไม่บอกกันนะ คือให้ผมไปหาฟิวทำไมครับเนี่ย ทันหรือเปล่า น่าจะทันแหละ ไม่น่าจะมีใครมาบังครับ รอดดีกว่า ไม่อยู่ละ คือถ้าอยู่ตายแน่นอน เกมที่สามครับกับ Maria ในด่าน Family House ครับ โอ้โห เกมสุดท้ายทำไมเป็นด่านยากเลยวะเนี่ย อ๋อ เป็นด่านแบบง่ายๆไม่ได้หรอ <laughs> ด่านแบบ Gas Station Structure House อะไรเงี้ย หรือ Nancy House อะไรแบบเนี้ยทำไมแบบไม่ออกเลยครับ มาออกอะไรเนี่ย Family House เกมสุดท้ายด้วย เล่นยากเลยครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ฝั่ง killer เนี่ยก็จะมี Nancy Hitchhiker แล้วก็คุณลุงคุกครับ เกมนี้ไม่มีคุณลุง Bone นะ ซึ่งน่าจะไม่เติมเลือดหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ผมว่าถ้าเล่น Maria เนี่ย คนเขาจะไม่นิยมมาเติมเลือดกันนะ ผมว่าน่าจะใช่นะครับ ส่วนใหญ่คือเวลาผมเล่น Maria เนี่ย คนไม่ค่อยเติมเลือดเนาะ แต่ถ้าแบบว่าเล่นเล่นตัวอื่นอะไรเงี้ย เขาจะเติมเลือดครับ เหมือนกับ Maria เขาก็น่าจะรู้ครับว่าเอามาเล่นอะไรเนาะ แบบ Maria เวลาไปใกล้คุณปู่มันไม่ร้องอะเนาะ เพราะงั้นมันก็น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงครับในการเล่นเซตจิ้มคุณปู่เนาะ แล้วก็มี Sweet Talk ด้วยที่เป็น skill เกี่ยวกับคุณปู่อีกด้วยไง มันก็น่าจะทำให้เขาไม่อยากเติมเลือดครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเขาเติมเลือดผมก็จะ จิ้มเลย ไม่สนใจ เราต้องจิ้มภารกิจของเราในวันนี้คือการจิ้มครับ เกมเมื่อกี้คือเพื่อนหนีออกหมดเลยอะไม่มีใครรอผมเลย ดีนะผมได้ออกฟิลอยู่นะครับ โอเค เปิดประตูได้แล้วหนึ่งบาน เดี๋ยวผมขอเอากระดูกไปด้วยแล้วกันครับ เพื่อแบบเอาไว้กันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวตาย เกมนี้ตัวแถบถึงสองตัวเลยนะครับ เพราะงั้นต้องระวังนะ เขาเติมเลือดเลยครับ แย่ละ คุณปู่เลเวลหนึ่งแล้ว อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องไปจิ้มครับ เดี๋ยวก่อนใครมันมาปิดประตูเนี่ย แนนซี่แน่เลย วางแถบเต็มบ้านชัวร์ดูทรงละ แล้วเพิ่งโดน buff มาด้วยแบบตึงจัดอะดิ ตอนเนี้ย โห เดินมาสองตัวเลยแหละครับ เกินไปหรือเปล่า ตันไปหนึ่งทีไง อุ้ยไม่โดนได้ไง ตันไปอีกที ตันไปอีกทีไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เกมดีเกิน แล้ว Hitchhiker ตามผมไง ไม่ตามแล้ว น่าตามไปแอดละ ไว้เจอกันนะ เพื่อนๆ เราไปจิ้มคุณปู่ก่อน ผมว่าตรงนี้มีแถบแน่นอน รับประกันได้ มีคนมาข้างหลังปะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห ไอ้คุกอยู่ข้างหน้า เกมนี้ยากแล้วครับผมว่า โอ้โห ละมุด โอเค ได้อยู่ คุกเขาเหนื่อยพอดีครับ คือเกมนี้ผมว่าน่าจะยากแล้ว ข้างบนโซนตึงมากเลยครับ killer เราต้องระวังนะเนี่ย เขาอยู่ทุกที่เลยอะ เดี๋ยวก่อน คุกอยู่ตรงนี้หรอ ใจเย็นครับคุณลุงคุก โอ้โห เดี๋ยวก่อน ไม่ได้นั่งตรงนี้ด้วย นั่งข้างในครับ ยากกว่าเดิมเลย ไม่เป็นไร ถามว่าผมกลัวหรือเปล่า ผมก็อาจจะไม่ครับ ผมมุดไปเลยไง มุดเสร็จก็ Sweet Talk ไงครับ ไม่ทัน ไม่ทันก็จิ้มไปก่อนเลย คุณปู่ร้องพอดีครับ Sweet Talk ไม่ได้ ผมก็จิ้มไปก่อนเลยละกัน เหมือนจะตามผมมาปะเนี่ย อย่าเพิ่งตามครับ เมื่อกี้ลองก็คือจิ้มไปก่อนเลย น่าจะลดไปหนึ่งเลเวลครับ เดี๋ยวผมต้องไป Sweet Talk เลยนะ เพื่อใช้ perk ครับ เอา perk มาไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่า killer ไม่ยอมเติมเลือดครับ ใจเย็นครับคุณป้าแนนซี่ โห มาทั้งคู่เลยนะ มาทั้งคู่เลยนะครับ มาสิ ยืนทำไม แหม ไหนครับ แหม รู้ ผมอยาก Sweet Talk ไง คือผมอยาก Sweet Talk ไงครับ แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรเลย เกมนี้ใส่ฟิลได้นะ ไม่มีคุณลุง HANDS ครับ แต่ว่า เราจะขึ้นไปยังไงนี่สิ ประเด็นหลัก เพราะว่าตอนนี้เหมือน killer จะโซนกันแบบว่าตึงๆเลยครับ อืม เฮ้ย ตันประตูไปหนึ่งที ไม่โดนด้วย น่าจะไปเติมเลือดครับ ข้างบนมีกล่องฟิวไหมครับ ฝั่งนี้ไม่มีด้วย โอ้ Leland ตายตรงนี้ผมว่าน่าจะมาใส่ฟิวแน่เลย แล้วน่าจะเจ็บครับ ฝั่งนี้มีกล่องฟิวปะเนี่ยโอ้โหไม่มีด้วย แล้วอยู่ฝั่งที่มันเป็นฝั่งยากด้วยครับ อะไรวะเนี่ย เกมแกล้งเราปะด่านยากแล้วก็แบบว่าอยู่ฝั่งยากด้วยครับคุณปู่นั่งอยู่เหรอ จิ้มอีกรอบไง ผมจิ้มอีกรอบไงครับเป็นการล่อ เหมือนจะมีคนกำลังเข้ามาน่ะ ผมรอตันประตูหน่อยละกันนะ HitchHiker อยู่ข้างนอกครับคุณลุงคุกอยู่ข้างใน เมื่อกี้เพื่อนกำลังใส่ฟิวว่าผมไม่แน่ใจ เว้ย ขออนุญาตตัดไปก่อนครับคุณป้าแนนซี่ โอเค โอ้เหมือนไว้อาจจะตายเนี่ย โอ้ผมคิดว่าเขาจะใส่ฟิวว่าเมื่อกี้ Connie มาทำไมเนี่ย ไว้อาจตายแล้วแย่แล้วครับ อืมคุณลุงคุกอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวผมจะพยายามเข้าไป ใส่แล้วนะครับ แล้วแนนซี่มองเห็นผมอีกแย่ละ เดี๋ยวนี้คือแย่จริงนะ ผมว่าคุกน่าจะเฝ้าเลยครับ ก็แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะน่ะ ยืนตรงนั้นเลยอ่ะอืมผมว่าผมอาจจะต้องออกไปข้างนอกเพื่อล่อหน่อยละกันไปเปิดประตูหน้าบ้านก็ได้ครับโหตรงนี้สองโอ้โหอะไรวะเนี่ย แย่ละ ขอตามประตูไปหนึ่งทีไง ขอตามประตูไปหนึ่งทีนะครับ คุณป้าแนนซี่ แล้วเหมือนคุกจะโกรธไง ทำภรรยาเขาไง ขอโทษครับผมลงไปข้างล่างแล้วไม่อยู่แล้ว ตามมาเลย อยากตามตามมาเลยครับ ผมว่าผมไปเปิดหน้าบ้านดีกว่ามั้งเนี่ยน่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลย ตรงนั้นไม่ปลอดภัยเลยครับ เขาเฝ้าแล้วแหละตอนเนี้ยผมว่านะ เฝ้าแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวก่อนขอบคุณครับ Connie ผมขอบคุณเป็นอย่างสูง ที่ช่วยผม น้อง Connie ทำจนได้เมื่อกี้ผมล่อ killer ให้ถือว่าเจ้าๆกันครับน้อง Connie ขอบคุณครับ
I saw something sitting on your bed.